วางแผนเนี่ยปล่อยภาพเบนสมิธตึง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 ขอโทษนะ ความสูญเสียของเราในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นงบประมาณชีวิตบาดเจ็บสาหัสกระทบกระเทือนจิตใจร่างกายหรือการค้าการขายการเรียนการอยู่การกิน ใน สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาขอให้เธอชี้นิ้วไปลงโทษตระกูลชินดาวงศ์ ไม่ใช่เพราะไอ้พวกนี้ไง
อืม
ที่มันไปแบบไปดำเนินการตั้งแต่สมสู่สัมพันธ์สมสู่จนน่าสมเพศเวทนานี่ที่ไหนฮะ สนามช้างนะคะสนามช้างทุกคนต้องมาจุดแรกก่อนลงทะเบียนนะคะเมื่อกี้ยังด่าไม่จบเลยใช่ไหมเดี๋ยวกลับมาด่าใหม่
ยังด่าไม่จบเดี๋ยวต่ออ่าต่อได้
ไปดูที่สนามช้างก่อนนะสนามช้างนะจ๊ะนี่เธอเห็นไหมมีกางเต็นท์แล้วเนาะ
อืม
พี่น้องประชาชนมานะบุรีรัมย์นะคะที่อยู่ชายแดนนะคะออกมานะคะมาที่สนามช้างอารีนานะจ๊ะมาลงทะเบียนที่นั่นเขามีหมอพยาบาล
อ่า
เขามีน้ำมีอาหารสามมื้อนะจ๊ะแล้วเขาก็มีที่พักพิงมีห้องน้ำที่สะอาดแล้วก็มีคนที่ดูแลรักษาความปลอดภัยด้วยเพราะว่าสนามเขาใหญ่มาก
อืม
และสนามเขาอยู่ที่ไหนคะ
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์อยู่ตรงพื้นที่ไหนคะ
พื้นที
พื้นที่ค่วามขัดแย้งค่ะ <laughs> พื้นที่ความขัดแย้งเอาความขัดแย้งไปที่แม่โขงก่อนนะคะเอาให้อยู่อาศัยก่อนเลยนะคะพี่น้องคะอันนี้เนี่ยนะคะเขามีไหมมีเนี่ยมาตาเลดครอสนะคะ
ใช่ใช่
คือมันคือมันมันมันไปมันไปคบหาสมาคมอ่ะ
อืม
กับพวกเขาอ่ะ แล้วเองก็เออ
คบหาสมาคมแล้วก็มีผลประโยชน์ไปทำธุรกิจอะไรร่วมกันอ่า
เออแล้วเขามาขอคืนนะแล้วเองไม่เขาคืนไม่มีปัญญาคืนคืนเขาไปซะ
อืม
แต่เราต้องเอาประเทศของเราพี่น้องชีวิตพี่น้องประชาชนทหารหารของเราอ่ะ
อืม
ไปต้องบาดเจ็บล้มตายอ่ะกับไอ้พลพวกนี้ และนี่พรรคเพื่อไทยส่วนใหญ่เป็นอีสานทั้งสิ้นนะพรรคเพื่อไทยส่วนใหญ่เป็นอีสานทั้งสิ้นและเป็นอีสานชายแดนทั้งสิ้น
อืม
สสพรรคเพื่อไทยเนี่ย ข้าวสักขันน้ำสักคำเนี่ยเคยไปเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เขาไหม เคยไปดูแลเขาไหมได้เป็นสสเพราะพี่น้องประชาชนเขาเนี่ยเคยไปเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ดูแลเขาบ้างไหมถ้าตอบว่ายังไม่เคยก็ไม่ต้องไป เพราะไม่มีใครเขาสนใจพวกเธออีกต่อไปแล้วจ้ะ
ช้าไปต่อย
ให้เธอย้ายพรรคก็ไม่มีใครเขาเอา
อืม
เขาจำชื่อพวกเธอได้เธอจะปิดตีหนูตีตีงูตีหนูตีหมูหมากาไก่ตีอะไรตีไปเลย แต่พี่น้องประชาชนเขาจะตีกับพวกเธอแล้วนักการเมืองไม่ได้คุณภาพอย่าไปเลือกไปอีกเธอ อ่าสวัสดี มาจากไหนคะชินดาวงศ์ชินวัฒน์นามพงษ์วงศ์สวัสดิ์ อืม ทาลิปสติกสีแดงแล้วด่ามันต่อค่ะพี่ปองแดงพอยังจ๊ะ แดงพอแล้วเนาะผมตรงยังตรงแล้วเนาะอืมโอเคเนาะเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะ สร้างใหม่ได้สถาปนิกบ้านเราเก่ง <laughs> เออที่โพสต์อยากอวดว่าวงในฉันก็ในจ้า ฉันก็ในจ้า คุณเนวินเตรียมพร้อมสุดๆใช้คำว่าแกครับแกคืออะไร ใช้คำว่าแกแกคืออะไร แกคืออะไร แกใช้คำว่าแกแกคืออะไร ยังไง คุณอีโวสามสิบพี่กองเขาก็โดนมันมีประโยชน์กันตอนนี้แหละ
อ่า
อันนี้ไม่ใช่แดงสุภจีอันนี้แดงเบอร์ห้าแดงสุภจีเบอร์หก
แดงเบอร์ห้าเนี่ยกฟผเหรอ
สมมา เดี๋ยวไปให้เมียแท่งเอาไปกล่องเลยปะ ยาวไปพี่ปองก็นี่ว่าจะยาวไปเหมือนกันนะ
อ่า
ว่าจะยาวไปนะเดี๋ยวสลับกันมาละกันให้คนมานั่งแทนใครไปทานข้าวไปทานข้าวเพราะว่าอันนี้ไม่ทานข้าวนะอันนี้ทานมาตั้งแต่ตอนตีห้าครึ่งแล้ว <laughs> ไม่ต้องเรียกว่าเขาให้เรียกว่าแก แกเธอพูดไม่ได้อยู่ไทยแล้วค่ะ บอกวันนี้ผมสวยไม่เขาสั่งห้ามไม่ให้ทำผมเลี้ยวหมายถึงผมเป็นลอนน่ะเขาบอกเขาเรียกผมเลี้ยวอย่าทำผมเลี้ยวไม่สวยให้ทำผมตรงฉันก็พวกมาดามซินเจียงอ่ะ
ยุคปฏิวัติวัฒนธรรมใช่ไหมตอนนั้น
<laughs> บ๊อบ
ทำเจียงชิง
มาดามเจียงจริงเออมาดามจริงไม่ใช่ซินเจียงมาดามเจียงจริงมาดามเจียงจริงปฏิวัติวัฒนธรรมนะคะ
ทำเจียงชิง อ่า
เป็นหญิงจีนจากชนบทนะจ๊ะเอ
อ่า
อเหมาอยู่กับเหมาเจ๋อตง <laughs> จัดกรมศิลป์เลยสร้างใหม่ขยับมาไว้ที่เก่าไปแบบ เห็นพี่ปองไลฟ์แต่เช้าแหละใช่สวัสดีจากฮ่องกงค่ะส่งกำลังใจนะจ๊ะ หมดเรื่องเขมรค่อยขึ้นศาลต่อเรื่องเขากระโดงเด้อเออ กดไลค์สามพันแล้วนะจ๊ะ กินจับฉ่ายตั้งแต่ตีห้าใช่จ้าสสในสภาครึ่งหนึ่งเป็นแนวร่วมเขมรจะไปว่าเขาได้ยังไงครึ่งหนึ่งเป็นแนวร่วมเขมร แปดสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ครึ่งหนึ่งอะไรแปดสิบเปอร์เซ็นต์เอออ่ะเรามาดู เรือนจำเรือนจำที่ไหนจ๊ะ
กันทรลักษณ์ย้ายผู้ต้องขังออกจากพื้นที่แล้วร้อยเปอร์เซ็นต์เพื่อความปลอดภัย
นึกว่าเรือนจำเปลของเปรมย้ายผู้ต้องขังด้วยเพื่อความปลอดภัย
เรือนจำ
จะนึกว่าของเปรม อ๋อไปเยี่ยมเหรอ
อ่าวันนี้วันนี้ลูกไปลูกไปเห็นข่าวแวบๆเมื่อกี้เห็นข่าวแวบ
อ๋อเออเอามาดูซิเอามาดูซิเอามาดูซิ แต่เพื่อนพี่อ่ะบอกเลยนะบอกว่าปองถ้าบอกพี่เสกได้ไปบอกพี่เสกไปเขาชอบปองคือพี่เสกอ่ะเขางอนไง
ๆอืม
งอนแทนเมียกับลูกอ่ะ
เอ่อเมียไม่ได้ไปร่วมงาน
เอ่อโดยที่แบบ ราชทัณฑ์เขาทำถูกแล้วไง
อืม
เอ่อพี่เสกจะบอกว่าฉันช่วยงานตั้งเยอะตั้งแยะให้ฉันหน่อยไม่ได้หรือยังไง
เอ่อ
ก็พี่เสกอ่ะควรจะต้องทำอะไรที่ถูกต้องแหละเออ
หรือพี่เสกเห็นตัวอย่างไม่ดีในคุก
ก็เห็นไง